สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้อ้นก็สิมาเฮ็ดต้มพี่น้องต้มส้มเนาะต้มส้มปีกไก่ แล้วก็สิทอดน้ำแหน่พี่น้องเอ้ยเออ สิเฮ็ดทอดน้ำ ต้มน้ำแหน่ สดน้ำเนาะพี่น้องเนาะกินแห้งหลาย หม้อต้มไก่พี่น้องอ้นก็ใส่มะขามลงเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็สิมาใส่ใบมะกรูดลง ใส่ใบมะ ใส่หัวฉิงไค หม้อพดนะ ใส่คะนอเลยพี่น้องเด้อ ใส่แป้งนัว
อันนี้ก็
ใส่เกลือ
อันนี้ อันนี้
ผักปีกไก่
อันนี้
ผัก เห็ดเป็นตอน
ตับตับลูกตับตับตับ
ตอนต้ม ตัดเป็นตอนแล้วอ้นก็มาใส่หม้อลงไป
ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล
สิทอดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
มามามา
ตัดตอนทอด
มา อันนี้ อันนี้ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
นี่ก็หม้อไก่เฮาพดพี่น้อง ตอนไก่เฮาคือสิสุกแล้ว หรือว่าต้มอีกจักหน่อยเอาต้มอีกจักหน่อยนะพี่น้อง เอาผักหอมลงพี่น้องเลย ต้นก็สิมาทอด ไก่ ปีกไก่เด้อพี่น้องเด้อใส่น้ำมันเก่านี่ลงไป คนทอดน้ำมันเก่าพี่น้องเก่ากับว่ามันเก่าทอดหลายเทื่อดอกพี่น้อง ทอดมื้อเช้านี่นะ ทอดไก่มื้อเช้านี่อ้นก็เลยเออเอากลับเอามาทอดอีก แล้วแล้วพี่น้องต้มไก่ค่ะ ทอด แจ่วด้วยพี่น้องเด้อ
บ่เป็นไรบ่เป็นไร ไก่มันนี่อันนี้ อันนี้อันนี้
สบายดีป่ะ
เอา
เอาบ่ลูก
เอา สบายดีแล้วพี่น้องสบายดี มันมามาเรื่อยพี่น้องสองหมื่นมันมา อืม เอา กิน
วัน
ตกพี่น้องอยู่ร้อนครับ เอา
สบายดีพี่น้องมาทุกทุกคน ข้าว ต้มปีกไก่ทอดปีกไก่
ทางลาวงานบุญงานอย่างไรมักเอาน่องไก่เนาะ อันนี้อันนี้อ่ะ เอาเข้ากันเนาะ เอา ยำ ยังมาเปลืองนมแรง
เอาโต้นะกินนะเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นป้อนแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นเอามานั่งอัน
ให้กำลังใจเอา เอออยู่เฉยพอกินข้าวกัน เอา เอาเอาเอา เอายืน อืมเอายืน
ปกติมันก็จะอยู่นี่แหละ
ไม่ไหน
เป็นอยู่สิ่งข้างในใช่ปะ
ไม่เอา
กระดาษทิชชู่
เอาเถอะเอา เอา
ยังบ่อิ่มหรอกเพราะว่า
อืม ลาเติบเลย นี่พอไหมเอา เจ้าแบบอยู่ชอบครับ เอาเอากิน
กินข้าวเจ้าใครเนี่ย
ข้าวเจ้าก็ดีนึงนะมันบ่มีอันนั้นน้ำตาลลาย เสียที อยากไว้กินอยู่ท้อง เอา
อยากกินลิ้นซื่อๆนะอิ่มนะคืออิ่มนะ เออ
มาในผล พายุ มีเพื่อกันจนแล้วเลย มีผล
นี่ระบ้อมบ่ตกจะบุญจงเรือ
ปีนี้เขาว่าคนร้ายขนาดในปีนี้ มีทางปีนี้พี่น้องทางมุกดาหมนบ่เห็นเลยบ่หลายคือบ่หลายเลย ปีน่ะโอ้เขาว่าร้านแม่ค้าเขาไปซื้ออัน เขากินอยู่ซำอันเนี้ยอยู่ตลาด คันเปียกอะนะ มันบอกบ่หลายเลยปีนี้บ่เห็นว่ะ
ปลายฝนตก
เออพอแล้วเลยเออ ได้ป่ะ
อืมมาเนี่ยค่ะ
เออ
จะมาไผ
มาเฮือหลุม
หึนั่นแม่นเด้
เป็นยังดื้อบ่
มันกินหมดน้ำมันหมูมันกูขึ้นฮอตซิ่งกู
บ่
อ้าวความเก่ง
เออ
อยากกินลิ้นค่ะบอกกินเด้อ
นอ มา มาเลยเลยไป ไปเลยไป บ่ นะ เออกินก่อน
เห็ดนั่นแหละ บอกให้ลูกนั่งเฮ้ยเจ้าก็ต้องสอนลูกนำ
อยู่อยู่ต้องนั่งอยู่ต้องนั่ง
อืม
อยู่ เอ๊ะ
นั่งลงดๆ
นั่งลูกนั่งีนั่งลูกนั่ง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  นั่งลูก เออนั่ง
มันจะเห็ดแบบนั้นแหละมันมันบอก
เอ้ยนะ นั่งลงลูก เออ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 พอแล้วนี่เอ้ยมึงมาใกล้เด้อ บ่ดีเลยมึงมาใกล้เด้อรักกินข้าวหมูเด้อ อืมอืม ได้ไหมสู้สู้ เตะเอ้ย
เป็นไรมาเลย
ได้ไหม ได้ตัวนี้พอเด้อเออตัวนี้พอป่ะ ว้าเห็นบ่ คนแสงตั้งแต่แต่น้อยเห็นบ่ คือแบกกับงัว มันไหลเลี้ยงเลี้ยงแต่ละมื้อเนาะ
เผ็ดมาข่าวมาข่าว กระดาษคิ้วกระดาษ
ไม่รู้พี่น้องไปเลยไปปีก่อน แล้ว ชอบเครื่องขนาด ไปย่อแอร์ซอยทีมงานนอกนี่แบบเรา
แต่เมื่อจะเมื่อกินข้าวเพื่อนบอกเขาบอก
บางมื้อก็กินบางมื้อก็บ่ได้กินซื้ออันนั้นนะ ซื้อของกินแล้วก็กินรวมกัน
ที่บอกเขาเรียกเขา
เรื่องเงินสหพันธ์นะบ่อิ่มบางที กินหลายเรียกหลายมื้อหลายก็กินหลาย อย่างสิบห้าพันแล้วเด้อของมื้อ อืมมาแต่หมด เรือบอล เอาเรื่องก่อน ไป
จะพูดกินกัน
กินหรอกมันจะจีปั้นกะจีแล้วมา ไปก่อนพี่น้องเลย ตกทอดมือได้มือคนเรียก โอ้ย เอออย่ามันอย่ามันอย่ามัน เนี่ยเอาน้ำนอนเนาะ มันเรียกก็มือกัน ไก่คอยเห็นอยู่บ่ไก่ไก่น้อยอ่ะ
ครับเห็นหรอ
ฮะ
เห็นเลย
บ่
เห็นเห็น
เอาดีๆได้
เห็น
เห็นหรือบ่เห็น
เห็นหัว
ว่า บ่วันบ่มันบอกยังเป็นแน่นี่ ดูเจ้านี่ มันบอกภาษาอันต่างด้าวเด่นนี่
เอาหลายๆคำอยู่
บ่ เช่นคำว่าหยัง
บายก่อน
เหนืออีก
บาย
สบายดี
ไก่
เอาดู
แมว
เออแจกอยู่เถอะเนาะ
มา อะไรไว้
มันบ่แมนไว้ ต่ออีกดู เพราะ แน่ แม่ขอดู บอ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 ไปก่อนรถมันหนีมันดื้อโพด ทุก่อนทุทุก่อนทุ ทุดู
นี่เลย
บาย
บาย
บายบ่ได้บายบ่ได้ไป บาย บายเออ
กิ กิ อะไร
เออเป็นอยุทธเนาะ มันว่าใหญ่เรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจะหมดเป็นยังไง ไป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  ไปไป เออหมดไปหมด
จับมือหมอยัง ไปเลยพี่น้องคลิปนี้กันนะ